ครับผมนี่นะครับก็ทดสอบตัว Electronic Sound นะครับ นี่ครับก็ติดแค่ติดตั้งไปในตัวลำนะครับผม ตรงไหนก็ได้ที่มันสะดวกนะครับแล้วก็ติดตั้งลำโพงลงไปในจุดที่เรา คิดว่ามันจะส่งเสียงได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ควรจะอยู่ใกล้ๆ ซี จี นะครับไม่ไม่ควรถ่วงท้ายนะครับควรถ่วงมาทางหัวนะครับผมจะปลอดภัย แต่ตัวนี้มันลำค่อนข้างใหญ่ครับก็คือติดตั้งตรงไหนก็เลยไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ นี่ครับผมเอากล่อง control ซ่อนไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวงานโฟมฉีดเขาเขาฉีดเป็นร่องฉีดอะไรมาเรา ซ่อนเก็บงานได้หมดนะครับแบตเตอรี่ก็ไว้ด้านข้างนี้นะครับส่วนนี้แบตที่เล่นนะครับผม นี่เห็นไหมครับกล่อง control มันที่จะมีไฟ ครับผมจะ test จากเสียงแรกนะครับก็ เสียงมันก็เดี๋ยวจะประมาณนี้ เราก็ เปิดรอบคันเร่งแล้วก็เร่งนิดเดียวเสียงมันก็สตาร์ทแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลองบินกันดูครับผม บินประมาณสักสองนาทีก็พอ ทำไมใกล้นี่ได้ยินเสียง
โอ้แล้วบ้วนน้ำเล่นอย่างเงี้ยไม่เอา ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวก่อน
เวลากดสตาร์ท โอเค ถอยไปไกลๆได้แล้วถอยไปในร่มได้ หลบที่ไหนเนี่ยพี่จะยืนตรงนี้แม่ขอทางหน่อยครับแม่
อ่ะ ของนะ บอ บอมานี่มา เดี๋ยวค่ะ บออ่ะ น่ะ อย่าบ้วนนะ น่ะเอาไปบ้วนเลอะน่ะ บ้วนเลอะนะเท้าเขาไม่ใส่
ลมค่อนข้างแรงนะครับผม
อ่ะขึ้นละ
เหมาะกับการแฮร์ริเออร์ครับ
ไปนู่นไปนู่น ไปเหยียบเลย นั่งมา นั่งเนี้ย อย่าไปเกาะแม่เขาถ่ายรูปอยู่ โบ มานี่
Harrier นะครับ Harrier
แหน่เละนะ อย่า นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวลุงลูกตีเอาออก เดี๋ยว เท้าไม่เอา เปิดนะ
โอ้โหลมแรงมากๆ
ไหนคุณพ่อ ไหนคุณแม่ ลำใหญ่
โอเคเตรียมลงจอดครับ
อ๋อ
โบเดี๋ยวล้มลูก
ไม่รู้เก็บไว้
เฮ้ยระวังรถรถระวัง
โอ้ย
ตอนนี้มีอารมณ์นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเสียงเราก็ลองดูนะครับ หมายเลขสอง ถ้าแบบสมมุติผมจะเอาเสียงที่สามผมก็กด โหมดทีหนึ่ง แล้วเราก็ลองเร่งดูนะครับ มันก็จะเป็นเสียงของเสียงที่สามก็จะแตกต่างขึ้นไปอีก โอเค ใกล้ๆเลย แบบนี้ครับผม โอเคครับ ถ้าชอบเสียงไหนเราก็เลือกเอาตามใจชอบนะครับผม มันมีอยู่ประมาณสักยี่สิบเสียงนะครับ โอเคครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ